เช็กดวงยืนหนึ่งวันนี้ครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นสามค่ำเดือนเจ็ด วันมะโรงไม่ถูกกับจอครับ วันนี้ไม่เหมาะกับการทำงานมงคล แต่มีเวลาดีๆในการเซ็นเอกสารสัญญาและการออกรถครับ เวลามงคลวันนี้ เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ วันนี้คุณที่เกิดในปีวอกเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของโชคลาภการเงิน มีช่องทางในเรื่องธุรกิจใหม่ๆครับ คุณที่เกิดในปีชวด เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของความรัก ความสุข ใครที่โสดมีโอกาสพบเจอความรักที่ดีได้ครับ คุณที่เกิดในปีจอต้องระมัดระวังยืนหนึ่งในเรื่องของอุบัติเหตุการเดินทาง เดินทางไปไหน อธิษฐานจิตสบายๆ เรียกสติก่อนสตาร์ทณชาลิติครับ คุณที่เกิดในปีมะแม่ต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญา ต้องดูให้รอบคอบด้วยครับ ทิศมงคลรับพลังบวกวันนี้ครับ ทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ สีเขียว การพูดคุย การเจรจา ประสบความสำเร็จ อำนาจบารมี สีม่วง สีมงคลหมายถึงโชคลาภ ความสุขครับ และสีฟ้า สีน้ำเงิน เป็นสีของณเมตตา ผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนครับ เฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์นี้ คือชาวราศีกรกฎและชาวราศีมังกรครับ ชาวราศีกรกฎเฮงยืนหนึ่งในเรื่องงานราชการทหารตำรวจ และธุรกิจที่เกี่ยวกับการค้าขาย การติดต่อสื่อสาร ช่วงนี้ผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนครับ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงิน รวมไปถึงเรื่องของเดือดร้อนจากบริวารด้วยครับ ชาวราศีมังกร เฮงยืนหนึ่งในเรื่องธุรกิจที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ งานด้านบันเทิง โดดเด่นเป็นพิเศษทั้งดารานักร้องครับ รวมไปถึงธุรกิจบริการอาหารเครื่องดื่ม จะมีช่องทางลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้นครับ ระมัดระวังเรื่องของซ่อมรถซ่อมบ้านเสียเงินในเรื่องไม่เป็นเรื่องบ้างเล็กๆน้อยๆ ถ้ามีโอกาสชาวราศีกรกฎ ชาวราศีมังกร และทุกราศีสามารถสร้างทานบารมี ด้วยการบริจาคโลหิตให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย การทำบุญให้กับผู้ที่สูญเสียหรือครอบครัวของผู้สูญเสีย จะเป็นมูลนิธิต่างๆทั่วประเทศไทย มูลนิธิปอเต็กตึง มูลนิธิร่วมกตัญญูก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หกโมงเช้าพรุ่งนี้พบกับเช็กดวงยืนหนึ่ง วันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งกับอาจารย์คฑาโดย ดอกเตอร์จิว